Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูไข่มาฝาก เป็นไข่ข้นมะเขือเทศ ก่อนอื่นไปเตรียมหอมใหญ่ก่อนค่ะ วันนี้เราใช้หอมใหญ่ลูกเล็กครึ่งลูกนะคะนำมาหั่นเต๋าเล็ก หรือว่าใครอยากจะหั่นเป็นเส้นๆก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีสักเล็กน้อย มะเขือเทศที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศท้อนะคะ ไซส์กลางๆไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป จากนั้นก็นำมาตัดมาหั่นให้มันเป็นแบบชิ้นไม่เล็กจนเกินไปนะคะ เวลาผัดจะได้ไม่เละเสร็จแล้วเราจะไปเตรียมแป้งมันสักครึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่าสักหนึ่งช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไปตั้งกระทะได้เลย ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ในขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะ เราจะทำการผัดไข่ให้สุกในระดับหนึ่งก่อนนะคะ ไข่ไก่ที่ใช้วันนี้ทั้งหมดสี่ฟองค่ะ ท่านเพื่อนอยากจะกินเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ทำการผัดหรือว่าคนไปเรื่อยๆเลยค่ะความสุกของไข่แล้วแต่เราเลยนะคะ เราก็จะเอาแค่นี้นะมันเริ่มได้ที่แล้วไม่ต้องแห้งมากจนเกินไป จากนั้นก็ตักใส่จานพักไว้ เราจะใช้กระทะใบเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องล้างเลย ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอบนี้เราจะทำการผัดพวกหอมใหญ่กับมะเขือเทศ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดให้สุกก่อนสำหรับหอมใหญ่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่ได้ทำให้รสชาติเปลี่ยนไปสักเท่าไหร่ หรือว่าใครจะใช้ก้านของต้นหอมที่เป็นขาวๆอ่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ลงมาผัดก็ได้ พอหอมใหญ่เริ่มสุกให้เราใส่มะเขือเทศลงไปผัดจนมะเขือเทศมันเริ่มสุกก็ให้เราใส่ซอสมะเขือเทศตามลงไปค่ะ ปริมาณสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นแป้งมันที่เราผสมกับน้ำเปล่าไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ค่ะ ที่เราผัดไว้เมื่อกี้ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปสามารถเติมน้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่าได้นะคะ สำหรับการปรุงรสชาติวันนี้ก็มีเครื่องปรุงอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะ เราจะใส่เป็นเกลือสักเล็กน้อย แล้วก็มีพริกไทยป่น จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันลองชิมรสชาติดูค่ะ ก่อนปิดเตาก็ใส่ต้นหอมผักชีสักเล็กน้อยเหลือไว้นิดหน่อยเอาไว้ตกแต่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไข่คนมะเขือเทศ หรือจะเรียกว่ามะเขือเทศผัดไข่ก็ได้ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ รสชาติจะคล้ายๆผัดมะกะโรนีแต่ว่าไม่มีเส้นสำหรับคนที่กำลังควบคุมพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำดูนะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะให้ด้วย ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ